เหมียว สองเหมียวกลับมาแล้วนะ <laughs> ทำหมันกลับมาแล้ว กินอาหารใหญ่เลย จุ๊บจุ๊บจับจับ หิวนะลูกเนาะ อดอาหารตั้งแต่เมื่อคืนนี้ อดอาหารตั้งแต่เมื่อคืน 2 ทุ่ม กลับมาตอนนี้ 5 โมงเย็น กำลังได้กินอาหาร <laughs> กินละ อร่อย กินยาละ จุ๊บจับจุ๊บจับ แข็งแรงดีไหมลูก ลุกไหวไหม ลุกไหวไหม ยังเมาอยู่ ยังเมายาอยู่ เมายาอยู่เลย ตุ้มตะตุ้มเต กินยา กินยาแก้อักเสบละ ผ่าท้องมา ผ่าท้องทำหมันมา ดูให้ดูแผลสิ ผ่าท้องมาแล้ว ทำหมันสองเหมียวแล้ววันนี้ กลับมาแล้วลูก แล้วกินข้าวกันลูก กินอาหารลูก <laughs> กินอาหารก่อน ผ่าท้องทำหมันมาแล้วเนาะ <laughs> เนาะ เดี๋ยวแข็งแรงก็ออกมาเดินเล่นนะลูกเด้อ ตอนนี้อยู่ในกรงก่อนนะลูกนะ อยู่ในกรงก่อน กินข้าวกินน้ำอยู่ในนั้น โอ้โห หิวข้าวอยู่ลูก กินใหญ่ กินใหญ่ จุ๊บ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  กินใหญ่เลย กินใหญ่เลย หมดแล้วเดี๋ยวปู่เติมให้ใหม่ลูก หมดแล้วเติมให้ใหม่ได้นะลูกนะ กินเยอะๆ กินเยอะๆ จะได้แข็งแรง <laughs> อ้าว แย่งไปแย่งมาคนละบ่อแล้วลูก คนละถ้วย น่ากินคนละถ้วยสิลูก จัดให้คนละถ้วยแล้ว <laughs> กินไม่เรียบร้อยแล้วลูก กินเลอะเทอะหมดเลย เนาะ ไม่เป็นไรแล้วเนาะ หนูยังทรงตัวไม่ค่อยได้ใช่ หนูยังทรงตัวไม่ค่อยได้ เดี๋ยวปู่จัดให้ใหม่ลูกนะ กินก่อน กินก่อน กินก่อนลูก เดี๋ยวจัดที่นอนให้ใหม่ลูก เลอะเทอะหมดเลยครับ เพิ่งมาถึงเนาะ เพิ่งมาถึงไม่เป็นไรครับ มาถึงหิวข้าว หิวข้าว หิวน้ำ <laughs> น้องๆ เหมียวพวกนี้พี่ๆ รอ เพื่อนๆ รออยู่เรื่องนอก น้องไก่ น้องไก่ น้องไก่ก็เล่นกับเหมียว น้องเหมียวก็เล่นกับไก่ น้องเหมียว น้องไก่ น้องไก่ น้องเหมียว น้องเล็ก น้องเล็กทองอะไรลูก ทองอะไรนะ ทองขาว ทองกับสีขาว เขาพร้อมผอมเนาะ สี่เหลือสี่เหมียว สี่ชุดนี้เหลือสี่เหมียว น้องส้มขาว ส้มขาวพรุ่งนี้ทำหมันลูกนะ พรุ่งนี้ทำหมัน เดี๋ยวหลวงปู่จะต้องจับ อันนี้พักผ่อนก่อนได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวคืนนี้ 2 ทุ่มจะเข้ากรงแล้วเนาะ เข้ากรงอดอาหารก่อน ส้มทอง ไม่ใช่ส้มอะไรนะ ส้มขาว ส้มขาวกับน้องทองอ่อน น้องทองอ่อนพรุ่งนี้ทำหมันนะลูกนะ พรุ่งนี้ไปหาหมอนะลูกเด้อ <laughs> ตอนนี้กินข้าวแล้ว เล่นก็เล่นพักผ่อนได้ลูก ตั้งแต่ 2 ทุ่มไปหลวงปู่จะจับเข้ากรงลูกนะ เข้ากรงเพื่อเตรียมตัวตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพทำหมันพรุ่งนี้เนาะ เดินเล่นก็ได้ลูก เดินเล่นกับพี่ๆ ก่อนได้ลูก พี่ๆ ก่อนได้ น้องเหมียวน้องไก่อยู่ด้วยกันตรงนี้ครับ ปู่ขอนำภาพน้องเหมียวน้องไก่ที่วัดโป่งชัย ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันในยามเย็นวันนี้ และเตรียมตัวน้องเหมียวที่จะไปทำหมันพรุ่งนี้ อีกสองเหมียวก่อนเนาะ ถ้าเดี๋ยว 2 ทุ่มจะได้เข้าจับเขาเข้ากรงเพื่อกัก งดน้ำงดอาหาร ครับ ทีนี้ก็ให้เขาพักก่อน พักผ่อนได้ ศรีสุดา ศรีสุดากับเทา เทาใหญ่ ครับ เดี๋ยวมาดูน้องอีกรอบนึง หมดหรือยังลูก หมดแล้วยังลูก หมดแล้วหลวงปู่จะเก็บถ้วยออกเนาะ เดี๋ยวจัดอาหารเม็ดให้กินลูกนะ กินนี้ก็ให้หมดก่อนลูก เดี๋ยวปูผ้าใหม่ลูก ปูที่นอนใหม่เนาะ เดี๋ยวจัดให้ใหม่ลูก ไม่ต้องกลัวครับ <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้หลวงปู่ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆ เหมียวนะ ด้วยดีตลอดมา ช่วยเหลือในการเป็นอยู่น้องเหมียวทั้งหยูกยาเวชภัณฑ์ การทำหมัน ทำวัคซีน การเป็นอยู่ที่อยู่อาศัย บ้านพัก พร้อมทั้งอาหารการกิน ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ กินก่อนลูกนะ เดี๋ยวปู่จัดให้ใหม่ลูกนะ เดี๋ยวปู่เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ใหม่ลูก เช็ดเนื้อเช็ดตัว เช็ดมือ เช็ดหน้า เช็ดเท้าเนาะ เดี๋ยวได้พักผ่อนอยู่ลูกนะ ครับ ดูน้องเหมียวแล้วก็มาดูบ้านน้องเหมียวอีกนิดนึง <laughs> ก่อนจะค่ำเนาะ ตอนนี้มุงหลังคาแล้ว ยกพื้นขึ้นมาแล้วนะ ก็เหลือต่อไปก็เทพื้นกับปูกระเบื้อง ทำชั้นให้อยู่พร้อมทั้งกั้นตาข่ายบริเวณนี้ครับ พื้นที่ใช้สอยก็มีเพิ่มขึ้น ถัดจากกุฏิหลวงปู่มาก็กว้างขึ้นเนาะ เพิ่มขึ้นมาอีก กว้าง 3 คูณ 8 ก็ 8 3 24 24 ตารางเมตรนะครับ กว้างขึ้นมาเยอะเลยครับ ครับ ก็ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนนะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ